ถุงก่อนจ้ะ โอ้ย อย่าได้สั่ง
ซ้อมไว้
ใส่หมองน้ำไหลแห้งบ่เข้าจ้ะ
มือ ฝน
หนีบมือแล้วพี่น้อง อ้าว สร้างให้มาพอพี่น้อง โอ้ย ไปตามเห็ดปวกบ่พอจ้ะ เทิงภู มาตามเห็ดกอใหญ่ของสิได้สิมาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ไปกลับบ้าน ตอนนี้ก็ 6 โมงแลงจ้ะ บ่แม่นแต่เช้าเด้อจ้ะพี่น้อง อุ้ย สร้าง
งามแฮงเนาะ
สุดยอด งามแฮงจ้ะ
ขาใหญ่แฮงครับ
จ้ะพี่น้อง
เบิ่งดอกนี้
สิมาหมานรอบค่ำอีหลีบ่
ดอกใหญ่แฮงครับ
อุ้ย งามเลยจ้ะ สุดยอดแฮงจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีในวันที่ 19 ตุลาคม 66 จ้ะพี่น้อง ตอนนี้มาพ้อกันช่วงบ่ายๆ นะจ๊ะ สาวฝนขึ้นภูจ้ะ มาลองใส่ตุ่มเทิงภูเบิ่งจ้ะพี่น้อง ถ้าใส่ตุ่มแล้วก็สิไปรอหาเห็ดปวก ถ้าลุ้นถ้าชมกันว่าสาวฝนกับช่างกุ้งสิพ้อเห็ดปวกบ่จ้ะมื้อนี้ หม่องสาวฝนไปนี่สิออกบ่จ้ะ ไปจ้า ไปลุ้นนำกันเลยจ้า จ้าพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นภูนะจ้ะ ภูสูงทางภูหินด่างพี้แหละจ้ะ พาพี่พาน้องไปใส่ตุ่มไว้ ก็สิไปเลาะหาเห็ดปวกจ้ะพี่น้องจ้ะ มาฮอดป่ากับเที่ยงแล้วจ้ะ เที่ยงจนสิบ่ายโมงแล้วจ้ะ ถ้าลุ้นถ้าชมกันว่าสาวฝนกับช่างกุ้งสิพ้อบ่ เห็ดปวกเพิ่นสิออกอีกบ่จ้ะ ไปกันเลยจ้า จ้ะ สิฮอดหม่องน้ำไหลแล้วจ้ะ อุ้ย ยังหม่องข้ามพี่น้อง ไปสร้างไปก่อนจ้ะ ตุ่มแรกแหกหมานของเฮาจ้า ใส่บรรยากาศงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง มัดไว้ใส่เนาะ หาหม่องมัดกันจ้า บรรยากาศงามๆ เลยเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ น้ำไหล เดินทางกันเรื่อยๆ จ้ะ น้ำเลิกบ่สร้าง เย็นจ่อยๆ เลยพี่น้อง หลังที่สองจ้ะ พี่น้อง ถ้าลุ้นนำกันจ้า หลังที่สามจ้ะ น้ำแห้งแห้งพี่น้องก็หาแนวทับแน่บางตุ่มจ้ะ หลังที่สี่จ้ะ ถ้าลุ้นนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง หลังที่ห้าจ้ะ เอ้า ปลา หลังที่หกจ้ะ จ้า ถึงเวลาแล้วพี่น้อง มาเบิ่งตุ่มแรกแหกหมานนำกันจ้า ไปซ่าง
ปลาซิวเต็มเลย
ถ้าไปลุ้นนำซ่างจ้ะพี่น้อง โอ้ น้ำเลิกแฮง โอ้ เย็นจ่อยๆ แล้วซ่าง มีหยังอยู่บ่
มีเลยครับ
มีอะไรไหม
ไม่มีเลยพี่น้อง
คือบ่มีปลาเข้าเหรอซ่าง จ้า เบิ่งหลังที่สองพี่น้อง สิเข้าบ่น้อ หลังแรกก็ได้ปลาซิวตัวเดียว
หลังสองก็เงียบคือกันพี่น้องครับ พี่น้อง กะปู
ปูน้อย
ปูน้อย หลังละตัว
จ้า หลังที่สามสิว่างเปล่าบ่จ้ะ
เรียบร้อยครับพี่น้อง ไม่มีหยังเลยครับ
โอ้ คือว่าแนวนั้นละซ่าง ขึ้นภูสูงนึกว่าได้สิหลายจ้ะ สู้ป่าล่างบ่ได้เนาะ ป่าล่างจะมีปลาจ้ะ มาซ่าง โอ้ เริ่มคือขึ้นมาแล้วตัวล่ะ <laughs> เริ่มคือแล้วพี่น้อง อู้ มีตัวใหญ่ๆ ซ่าง อุ้ย
ปลานะครับ
พี่น้อง นี่
ปูแบบใหญ่เลยครับ กำลังสิออกครับผม
โอ้ย เอาซ่าง ปูตัวใหญ่ อันนี้ เดี๋ยวงับปลาก่อนพี่น้อง หูออกเลย
จับไปเลยครับ นี่เลยครับ นี่เลยเนาะ ข้างในเนาะ
เอาออกเลยซ่าง งับเลยทีละ มันมีหม่องออกอยู่ตัวนี้
นี่เหรอเนาะ นี่เด้อ
เอา งับทีละ มันจกไง เอา หาหูปิ่นออกมามา แต่อย่าลืมมัดเด้อ อุ้ยเบิ่งตัวปลาพี่น้อง
ปลาซิวใหญ่
อุ้ยปลาซิวเขาจากข้างคู่เพิ่นเอง มานอยู่ตุ่มดังนี่ ว่าแต่สิบ่เขาทุกตุ่มเลย เขาบ่ได้ใส่หลายนะจ๊ะพี่น้องใส่หน่อยๆอุ้ยตัวงามเลยจ้า อีกครั้งหนึ่งจ้ะ
พี่น้องครับแบบเงียบแล้วครับตัวนี้ครับ
มีหลุนบ่เนาะ
บ่อยากลุ้นเลยครับผม ว่าสิเกิดหยังขึ้นบ่ครับ โอ้ยแบบนั้นเลยครับบัดนี้
นักยังเอาซะ
โอ้ยใหญ่แยง ใหญ่แยงสิ
กระปู
เดี๋ยวสมบูรณ์ไทยไปนะไอพี่น้องเขาเพิ่งได้เดี๋ยว
เอา
โอ้ก็ตัวใหญ่แยง
นี่สิ่งที่ต้องการพี่น้อง
ออกเดี๋ยวบ่ออกเดี๋ยวบ่
ระวังหลุดมือเด้อ
เอ้ยครับ
อุ้ย สุดยอดเออหลุดมือได้สั่ง โอ้ย
สุดยอดนะครับ
ไป สั่งใส่ถุงก่อนจ้ะ โอ้ย อย่าได้สั่ง
ซ้อมไว้
ใส่หมองน้ำได้แห้งๆบ่เข้าจ้ะ
เออ มือสฝน
หนีบมือแล้วพี่น้อง
อุ้ยคมนึงเลยพี่น้อง
บาดเลยบ่
เอ้ย
เอ้ยอีกร่างหนึ่งอยู่ข้างล่างจ้ะสร้างเอาขึ้นมาให้เบิ่ง เอ้า จะไปหยังเหรอบ้างไปก่อน โอ้ย ลูกลูก โอ้ยพี่น้องเอ้ยสร้างก็ได้ จะเม่งคัก เป็นได้สร้างหลุ่นอยู่ได้นี่ แกโดนแท้
ง่ายมันหนักเนาะ
โอ้
ลงมาตัวไกลๆพี่
อุ้ยขึ้นมาแล้วติล่ะ เป็นได เงียบกิ๊บ
ที่ครับหลัง
อู้บ่มีเลยจ้ะเพิ่งไก่กันบ่เฮาใส่ไก่กันเนาะดูน้องกันจ้ะเขาบ่เนาะหลังนี่
ครับพี่น้องเอ้ย
เงียบขนาดเนาะ
โอ้ย
เป็นส่งได้สร้าง โอ้เงียบกิ๊บกับปูน้อยตัวหนึงจ้ะ หลังสุดท้ายจ้ะ เป็นจังไดเนาะ
ถืออยู่ครับถืออยู่
เงียบถืออยู่บ่
ถืออยู่ครับคุณ
เจ้าคือแนมเห็น
เห็นแล้วเนาะอีปูกับปลาครับผม
อุ้ย สาวฝนเห็นแล้ว อุ้ย
ครับโอ้
อุ้ย ต้องมาใส่โซนเทิงเนาะสร้างเนาะ
ย
ปลาก็งามๆอุ้ยปูตัวใหญ่อีกแล้วสร้าง อุ้ย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ จับเลยบ่
จับเลยจับเลย โอ้ย มันจ้ะมัน นี่ยังดีที่มันอีปูจ้ะ มาซะ
สุดยอดเลยครับ
เฮ้ย พี่น้องอีปู สำนีกับมันอยู่จ้ะ อ๋อจ้ะมาแวะเบิ่งเห็ดกอใหญ่ปลาลางจ้ะพี่น้อง ดอกแรกของเฮาจ้ะ เห็ดกอใหญ่จ้ะ อ้าวสร้างเห็นว่าพอพี่น้อง โอ้ยไปตามเห็ดปวกบ่พอจ้ะเทิงผู้ มาตามเห็ดกอใหญ่ของสีใดสีมาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า
อ๋อครับพี่น้องครับ
มาเห็ดกอใหญ่เลยจ้ะ มาสั่งมา
ตามสฝนไปเลยครับผม เอ้ยออกนี่คือจานพานให้เด้อ เออ
โอ้ย
โอ้ยสฝนลุยเลยลุยเลย
สุดยอดเลยจ้ะ ได้แกงอยู่บนเนาะหลุนน้ำกันจ้ะ
แกงแสบแกงหวานอยู่ดอกนี่ดอกงามบัด อ๋อ เก็บเลย ทางหน้าอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง
เกิดงาม
งามไหม
อีกหนึ่งดอกจ้ะ
เห็ดก้อนหมอกครับพี่น้อง
โอ้ยแกงแสบได้นี่ จ้ะเห็นอีกแล้วจ้า
ดอกมุกเนาะ
กำลังตุปุติปิ ยังอีกจ้ะ
มันคือครับพี่น้อง โอ้ ดอกงามเลยครับ
โอ้ย
สุดยอดให้เนาะดอกนี้สฝนเนาะ
จ้ะแกงหวานเด้อนี่
พอดีคำเลยครับผม
อุ้ยดอกนี้คือสวยเลยสร้าง
อุอยู่ครับเบิ่งทองขาวๆขางามๆเลยเนาะ
จ้า นี่สาวฝนสิได้ลงคลิปสารนี่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่กลับบ้านนี่ ตอนนี้ก็6 โมงแรงจ้ะบ่แม่นแต่เช้าเด้อจ้ะพี่น้อง อุ้ยสร้าง
งามเลยเนาะ
สุดยอดงามแห้งจ้ะ
ขาใหญ่แห้งครับ
ถือกินพี่น้อง เห็ดแสบ นี่พอสองจ้ะ
โอ้ เบิ่งดอกนี้นี่เนี่ยพี่น้องครับ
อุ้ยแดงหนาสร้าง
บ่
โอ้บ่เห็ดกอ
แน่มาไกลๆเขาว่าจะเห็ดกอเด้
บ่เห็ดกอนี่ค่ะเพิ่น เพิ่นแห้งเจอเรื่อยๆเลยจ้ะ ไปซะ
ตัวนี้ครับ
สร้าง
เดี๋ยวเพิ่งเสื้อฝน
สร้างกุ้ง ถือกุ้งใหม่นิด เอาเลยจ้ะ
เอาอย่างแน่เด้อครับพี่น้อง
บ่ต้องตัดขาหยากเลยจ้ะ
งามให้เนาะ
จ้า
แดงงามเลยครับผม
แดงหนาแดงหน่อยนะจ้ะ
แม่มากแต่ไกลก็จะเห็ดก่อ
จ้ะพี่น้อง
เพิ่งดอกนี้นะครับ
สิมาหมาหลอบคำอีดีบ่
ดอกใหญ่ยิ่งครับ
อุ้ย งามเลยจ้ะสุดยอดแห้งจ้า กอใหญ่ จ้า สาวฝนจะพามาสรุปยอดได้ยอดหมานมื้อนี้จ้ะพี่น้อง นี่กะปูของเฮา เฮาไปหาหลอกกะปูจักโตสร้าง
สามสี่ตัวครับ
โอ้ย ใส่ใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่สาวฝนมาแวะเก็บเห็ดกอใหญ่บัดนี้ ได้แกงอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ตักสองถ้วยพุ่นละจ้ะ นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ ดอกกบๆจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดในเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะพี่น้อง ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิได้สิหมานเห็ดอีหยังหรือเห็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า